มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขาอยู่ก่อนที่จะขบจะฉันก่อนที่จะ รับประทานข้าวปลาอาหาร อย่าไปปล่อยปละละเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกเรื่อง กิจอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง ไม่ใช่ว่าจะไปฝึกไปเอาเฉพาะเวลาตั้งใจเพียงแค่ความตั้งใจนั้นใจก็เกิดแล้ว เราต้องตั้งสติ ตั้งสติ ดูอบรมใจของเรา อยู่ตลอดเวลาจนกลายเป็นปัญญาทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ปกติเป็นอย่างไร เอาตามสบายนะบอกญาติโยมเราไม่ต้องประนมมือวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ผู้เฒ่าผู้แก่วันนี้เขาพากันมาส่งยาคาอีกดื้อ เมื่อวานนี้ก็มุงยาคามุงโรงทานทำโรงทานที่จะสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ ได้ไปฝั่งหนึ่งทีนี้ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ทำโรงทานใหญ่สร้างบุญใหญ่สร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ ได้อานิสงส์จากเทวดาและก็เหล่ามนุษย์มากมาย ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์มารวมพลังช่วยกัน มาอย่างกองบุญอันใหญ่ วันนี้ก็ถมที่บทอัฐที่ก็คงจะเสร็จเรียบร้อยดี ได้รับความเมตตาจากโยมแม่เล็กท่านหนักเบาเอาสู้ภาระต่างๆติดขัดอะไรท่านก็หยุดพักเอาไว้หมดมา ทำบุญมาเอาฐานบุญมหาเจดีย์ก่อนวันนี้ก็คงจะจบเรียบร้อยสวยงาม รอเพียงแค่ ปลูก ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆรอ เจาะดินก็ เอาดินไปตรวจดูก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละเจอชั้นหิน เจอชั้นหินนี่ เหมือนกับเพชรเลย สงสัยทหารที่ตรงนั้นก็คงจะมีสายแร่ทองแร่เพชรอยู่ <coughs> ถึงได้เกิดเจดีย์ขึ้นณที่ตรงนั้น แต่บางที่นี่ไม่เจอ เจาะขึ้นมานี่ แข็งเหมือนเพชรแวววาวและยิบระยับเลยทีเดียว เทวดา ท่านใดมนุษย์ท่านใด มีโอกาสก็ได้มาร่วมกัน ได้มาร่วมกันช่วยกันสร้างบุญใหญ่ฝากเอาไว้ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งจะได้เวลาการชำระกิเลสเราก็ทำศรัทธามีกันเต็มเปี่ยมกันทุกคน การทำบุญให้ทาน อันนี้เป็นพื้นฐานมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทานเพื่ออะไรเพื่อละกิเลส การให้การเอาออกการคลายเขาเรียกว่าสร้างบารมี บารมีทานทานเพื่อละกิเลสเพื่อขัดเกลากิเลสออกจากใจของเรา ใจของเราหลงมานาน ใจของเราหลงมานานหลงเกิดมานานแล้วก็มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองเอาไว้ นี่เราก็ยังเกิดต่อความคิดนั่นแหละเกิดต่อไปสารพัดเรื่อง มีพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ โดยการเจริญสติโดยการสร้างบารมีอบรมใจชี้เหตุชี้ผล เดินปัญญาคลายความหลงแยกรูปแยกนามละกิเลส ถ้าเกียจคร้านนี่ไม่เห็นต้องขยันหมั่นเพียรด้วยศรัทธา ตามแนวทางของพระพุทธองค์จริงๆความอยากแม้แต่นิดเดียวท่านยังไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจได้เลย ได้รับอานิสงส์มากมายญาติโยมมาจากไหนกันนะเนี่ย เอาจากกรุงเทพ อ๋อน้องคุณหมอ มาถึงเมื่อคืน ถึงเมื่อเช้ามาอยู่วัดนานๆดื้อ เอาไงตัวเล็ก มีลูกสาวคนเดียวสนุกเลี้ยง เนาะไปหาลูกชายเอาข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เอามีความสุขมาถึงบ้านเราแล้วมีความสุข มีความสุขกัน อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้มาร่วมกัน มาสร้างสมบัติฝากเอาไว้ในใจของเราฝากเอาไว้กับแผ่นดิน เป็นสมบัติของส่วนกลาง เป็นสมบัติของทุกคน มาอย่างสถานที่ตรงนี้ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ ที่เรานั่งอยู่นี้มีแต่กองกระดูกทั้งนั้นนะ เป็นป่าช้าเก่า เป็นป่าช้ามาหลายสมัยฝัง ทั้งฝังทั้งเผาเต็มเกลื่อนกันไปหมดขุดลงตรงไหนเจอแต่กองกระดูก นี่แหละเป็นสุสานเป็นสุสาน ของคนรุ่นก่อนๆจนกระทั่งถึงรุ่นของพวกเรา เป็นกองบุญ เป็นสถานที่บุญเรามาเปลี่ยนสุสานกองกระดูก ให้มาเป็นกองบุญ มาร่วมกันมาช่วยกันพระบรมสารีริกธาตุก็ได้อัญเชิญมาให้ทุกคนได้กราบไหว้พระพุทธรูปหยกใหญ่ นี่ก็อยู่ที่นี่ หลายสิ่งหลายอย่างบังเกิดขึ้นจากความไม่มีพวกเราก็ช่วยกันทำให้มี ส่วนกิเลสต้องละเอา กิเลสของเราเราจะไปเที่ยวให้คนอื่นเขาละให้ไม่ได้ ถ้าสอนตัวเราไม่ได้จะไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่เกิดประโยชน์ เรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วก็ไปรีบทำความเพียรการเจริญสติเป็นอย่างนี้การละกิเลสเป็นอย่างนี้ ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้อาโยมมาที่หลังเข้ามาได้เลย คุณหมอไปเอา ล้อเลื่อนมาอีก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถอย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้ จงโทษตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือเปล่าเรารู้จักการเจริญสติหรือไม่ จิตใจของเราเป็นอย่างไรเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ามีความแข็งกระด้าง เราต้องรีบแก้ไข ให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณในกายของเราแล้วก็รอบรู้ในสมมุติรอบรู้ในโลกธรรมแล้วก็ขยันหมั่นเพียร ให้ถูกต้องการพูดง่ายแต่การลงมือจริงๆเราต้องพยายาม ไม่เหลือวิสัย ตื่นขึ้นมารีบรู้ใจเป็นหลักเอาใจเป็นต้นเหตุ ดูฐานของใจให้ได้เสียก่อน แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะสนใจมีตั้งแต่ใจวิ่งเกิดอยู่ตลอด แต่ก็เกิดอยู่ในบุญนั่นแหละเพียงแค่การเกิดของใจนี่ใจก็ไม่เที่ยง ถ้าเรามาศึกษาให้ดีๆเราก็จะเห็นอะไรดีๆเยอะในกายของเรา โยมญาติโยมทางไกลทางไกลได้ยินข่าว มาร่วมพลังมารวมพลัง สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ ใครมีอานิสงส์อย่างไรมีบุญอย่างไรก็ให้มารับเอาดื้อ มารับเอาบุญของตัวเอง เราเคยสร้างบุญเอาไว้ โอกาสเปิดให้กับทุกคน เรามีโอกาสมากเรามีความพร้อมมากเราก็ได้ทำ ตอนนี้พระเราก็ช่วยกันส่วนหนึ่งก็ไปนั่งอันดับบวชพระบวชนาคส่วนหนึ่งก็ไปรวมพลังกัน มุงหญ้าแฝกหญ้าคาทำลงทาน ให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุข ค่อยทำค่อย เป็นไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงช่วงขึ้นมหาเจดีย์ทุกคนมาก็จะได้มีความสุข ญาติโยมท่านใดผู้เฒ่าผู้แก่อยากจะมาร่วมกันมาช่วยกันก็มา ญาติโยมในวัดก็ช่วยกันทั้งพระทั้งชี ความเป็นระเบียบ เรียบร้อย ความสามัคคีกัน ท่านให้จัดระบบระเบียบทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ จนอบรมใจเจริญสติเข้าไปอบรมใจจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ อะไรผิดอะไรถูกปัญญาไปแก้ไขแต่เวลานี้ปัญญาของเรามีไม่มาก มันมีมากตั้งแต่ปัญญาของโลกี ปัญญาแบบโลกโลกที่ใจยังส่งยังวิ่งไปอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมแล้วก็ยัง แต่ท่านให้เจริญสติจนเอาสติปัญญาไปอบรมใจจนใจไม่เกิดใจคลายความหลงใจละกิเลสออกให้หมด เข้าสู่สภาวะเดิมคือความบริสุทธิ์ ถูกชั่วดีอย่างไรปัญญาไปแก้ไขให้เรียบร้อย ตั้งใจรับพรกัน นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือฟังไปด้วยโน้มสำเนียกวิธีการแนวทางการเจริญสติการสร้างความรู้ตัว ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจในการสังเกตในการวิเคราะห์ว่าหายใจเข้าเป็นอย่างไรหายใจออกเป็นอย่างไร การหายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกรับรู้เป็นอย่างไร ความรู้สึกรับรู้เวลาลมกระทบปลายจมูก เวลาหายใจเข้าหายใจออกซึ่งเรียกว่าสติ ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะอันนี้เพียงแค่รู้กายเฉยๆสติรู้กายตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินส่วนศรัทธานั้นมีกัน เต็มเปี่ยมอยู่แล้วการฝักใฝ่ในบุญการฝักใฝ่ในการทำความเข้าใจการสร้างคุณงามความดีเป็นบารมีอันนี้มีมาก่อนทุกคน แต่การเจริญสติที่จะเข้าไปดูใจดูลักษณะของใจใจที่ปกติเป็นอย่างไรอาการของใจเวลาใจเกิดเป็นอย่างไร ทำไมใจถึงเกิด ทำไมใจถึงส่งออกไปภายนอกทำไมความคิดถึงผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ ที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าวิญญาณในขันธ์ห้าของเรา กายของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งมีอยู่ห้าขันธ์ห้ากองกองรูปกองนามส่วนนามธรรมนั้นยังแจงออกไปอีกว่าเป็นกองอดีตกองอนาคตเป็นกองกุศล ซึ่งเรียกว่ากองสังขารในกายของเรา แต่ ใจของเรานี่ทั้งเกิดทั้งหลงอาจจะหลงอยู่ในคุณงามความดีแต่เราขาดการเจริญสติเอาไปใช้อาจจะมีอยู่บ้างกระท่อนกระแท่น แต่ยังไม่ได้ต่อเนื่องต้องให้ต่อเนื่องทุกเรื่องชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลจนใจของเราคลายออกจากความหลงซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แยกรูปแยกนามแล้วยังไม่พอกำลังสติปัญญาของเราต้องตามดูรู้เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าอีกเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า ว่าเป็นอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไรแล้วก็ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีกหลายชั้นหลายขั้นหลายตอนจริงๆถ้าไม่มีความเพียร ที่ นี่ต่อเนื่องไม่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศมันก็ยากอยู่ แต่ก็ไม่เหลือวิสัยก็ต้องพยายามทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ถึงเวลาก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกันตราบใดที่เรายังเดินอยู่ ตราบใดที่เรายังเดินให้เดินอยู่ในกองกุศลให้เดินอยู่ในกองของสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกเราอาจจะเห็นถูกเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธองค์แล้วก็ฝึกหัดปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจของตัวเรา ว่าพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรท่านสอนเรื่องของชีวิตหลักของการดำเนินชีวิตคำว่าอริยสัจความจริงอันประเสริฐนั้นเป็นลักษณะอย่างไร นี่ขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไรกำลังสติปัญญาเป็นลักษณะอย่างไรกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรมีอยู่ในกายของเราหมดถ้าเราสนใจให้ถูกวิธีถูกแนวทาง สักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย ขาด การที่จะตามดูขาดการที่จะขัดเกลากิเลสได้หมดจดเราก็ต้องมาพยายามสร้างสติให้ต่อเนื่อง ทำได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจให้ชัดเจน อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อกันให้รู้ทุกอิริยาบถนะ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่ แล้วค่อยไปบวชนาคกัน